แรกที่จะนำเสนอท่านผู้ชมเป็นเรื่องของประเด็นเพื่อนบ้านกันจริงๆอยากให้ทั้งสองฝ่ายค่อยพูดค่อยจากันนะ
ค่ะ
บ้านใกล้เรือนเคียงกันนะครับอารมณ์อร่วยกันแต่ว่าเอาละนะครับวันนี้เห็นว่าฝั่งแรกคือเขาบอกว่าเขาเป็นผู้เสียหายนะ
ค่ะ
เขาไปร้องคุณกันจอมพลังให้ช่วยเหลือครับเพราะบอกว่าถูกเพื่อนบ้านเนี่ยที่เป็นข้าราชการนะครับข่มขู่มานะคุกคามมาเนี่ยประมาณสักหลายต่อหลายปีเขาเดือดร้อนดูคลิปที่เขาอัดไว้ได้ครับ
มึงคงจะอิจฉากูแหละสิ แล้วตอนนี้กูบรรจุข้าราชการได้แล้วนะมึงรู้ปะ เออ กูบรรจุข้าราชการได้แล้วลูกมึงน่ะไปถึงไหนแล้ว แต่กูจะบอกอะไรให้นะโดน กับคดี3-4 คดีทำราชการไม่ได้ เรียนไปก็เท่านั้นแหละ ดีใจด้วยเด้อ สมน้ำหน้า
บ้านติดกันเลยท่านผู้ชมฝั่งแรกเขาก็ตั้งกล้องเอาไว้แล้วก็ บอกว่าเพื่อนบ้านที่เป็นข้าราชการเนี่ยตัดต้นไม้ใบหญ้ากิ่งไม้กวาดพื้นอยู่แล้วใส่ที่โกยผงเห็นไหมฮะแล้วก็เอามาทิ้งที่บ้านของเขาเสียหายแล้วก็มีการ เถียงกัน
ค่ะ
นี่จังหวะที่ทิ้ง
อืม
แล้วก็เถียงกันจับใจความได้ว่ากูบรรจุข้าราชการได้แล้วและลูกมึงล่ะ ถ้ามีคดีเป็นข้าราชการไม่ได้ นะครับอันนี้ฝั่งแรกที่เขาอัดคลิปมาแล้วเขาบอกนะครับว่าฝั่งนู้นมีพฤติกรรมยังไงบ้างพูดจายังไงบ้างอะไรแบบนี้ แล้วก็นี่ดูตอนกลางคืนท่านผู้ชม ผมพยายามดูเห็นบอกว่ามีการยิงแสงเลเซอร์ด้วย แล้วนี่อะไรเนี่ย ตึงตังตึงตังตึงตัง
ค่ะ
นั่นนั่นนั่นเห็นแสงไหมสีเขียวๆคุณผู้ชมเห็นไหมมีอยู่จุดเดียวนั่นน่ะ เขาบอกว่ามีการยิงแสงเลเซอร์สีเขียวเข้ามาทำลายกล้องวงจรปิดที่ติดตั้งไว้หน้าบ้านด้วยเอาละครับคลิป2คลิปเนี้ย
นะคะ ความ
ฝั่งแรกเขาก็เลยเอาไปร้องคุณกันจอมพลังครับบอกว่าคุณกันช่วยเหลือด้วยนะเพราะว่าถูกข้างบ้านที่เป็นข้าราชการเนี่ยครับพ่อเขาก็เป็นข้าราชการเป็นตำรวจยศใหญ่เนี่ย
ข้าราชการยศใหญ่ ข้าราชการ เลเซอร์ยิง กล้องแบบนี้นะคะ เราติดกล้องป้องกันตัว
คุกคามมาเนี่ยหลายปีดีดัก
ทางข้าราชการเขาก็เอาเลเซอร์มายิง
นะครับแล้วก็ยังมีพฤติกรรมนอกจาก 2คลิปที่ฝั่งแรกเข้าไปร้องคุณกันแล้วเนี่ย
แบบนี้นะคะ
ชักปืนสไลด์เสียงดังจนกระทั่งครอบครัวหวาดผวา แถมยังตบทำร้ายร่างกายเอามาตีแม่ ตบหัวพ่อของผู้แจ้งด้วย
มาฝั่งนี้คนหนึ่งก็ได้นะ
ฝั่งนี้เขาบอกว่าเอาไปแจ้งหน่วยงานช่วยหน่อยได้ไหมให้มาดำเนินการจัดการแต่ได้คำตอบว่า
คุยกันทั้งสองฝั่ง ฝั่งนี้คนก็ได้จ้ะ มา
ก็ไปฟ้องกันเอาเองแล้วกัน
ฝั่งนี้คนฝั่งนู้นคน
เพราะฉะนั้นฝั่งแรกเขาก็เลยบอกว่าเอา
ฝั่งนู้นก็ได้มา
ไปร้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วต่อได้รับคำตอบมาแบบนี้จะอยู่กันยังไงก็เลยไปร้องคุณกันจอมพลังตามภาพ
เก็บรวบรวมจากเขาก่อน นะแล้วก็อันไหนจะเอาไปใช้ไปตั้งคำถาม
ล่าสุดนะครับผู้เสียหายก็พบกับคุณกันแล้วนะครับแล้วก็เล่าให้ฟังอย่างละเอียด คุณกันก็มาอธิบายต่อหน้าพี่น้องสื่อมวลชนนะครับว่าผู้เสียหายก็บอกว่ามีเรื่องบานปลายกันมา บาดหมางกันมาตั้งแต่ปี
เราอย่างเงี้ยขออยู่แบบ
61 ผ่านมา6ปีแล้ว
ปกติ
นะปีนี้ปี
ต่างคนต่างอยู่
67จากจุดเริ่มต้นเล็กๆคุณผู้ชม
โทรศัพท์ คนโน้นค่ะ
เธอบอกว่า
ลูก เหมือนกับว่าโทรศัพท์
จากลูกสาวคนเล็กเนี่ยโทรศัพท์เสียไปยืมโทรศัพท์ของนายกร
หนูเป็นอะไรลูก ก็นี่คือลูกชาย
เอามาใช้ประมาณ 3-4 วัน
ในขอนี่เป็น
จากนั้นนายกรก็แจ้งว่าโทรศัพท์ที่ยืมไปเนี่ยมันเจ๊งนะ
ใน
ผมต้องเอาไปซ่อมเนี่ยค่าซ่อมมัน 1,600 บาท เธอบอกกับเรานะครับ เธอบอกว่าเธอยินดีจะชดใช้ให้นะแต่นายกรเนี่ยกลายเป็นว่าไปบอกพ่อไปฟ้องพ่อที่เป็นตำรวจนะยศใหญ่ว่าตัวเธอเองเนี่ยไม่ยอมรับผิดชอบค่าซ่อมแซมโทรศัพท์
อยากให้ช่วยให้เขาสงบสักทีค่ะครอบครัวเดือดร้อน
1,600 บาทมันก็เลยกลายเป็นเรื่อง ต่อมานะครับ
แล้วเขาก็อ้างว่า
ต่อมาญาติของนายกรนะครับโพสต์ด่าเธอผ่าน Facebook ในโลกออนไลน์เธอก็เลยแคป
แม่เล่า
ไปแจ้งความข้อหาหมิ่นประมาทแล้วก็พรบคอมพิวเตอร์ จากนั้นครับมีนายตำรวจเข้ามารับทำคดีแล้วก็มีการไกล่เกลี่ยกันให้ยอมความให้จบที่เงิน 30,000 บาทเธอบอกกับคุณกันนะครับบอกว่าจริงๆแล้วนะครับอยากได้คำขอโทษมากกว่าสตุ้งสตางค์นะจึงบอกว่าถ้าได้เงินมาเนี่ย30,000
พฤติกรรมที่มาคุกคามเรา
บาทเนี่ย
ปกติ
จะเอาเงินไปทำบุญ
ต่างคนต่างอยู่
พ่อของนายกรครับซึ่งเป็นตำรวจก็เลยมาขอเงินทำบุญแต่เธอไม่ได้ให้ไป
ลูกสาวอ่ะเหมือน
ก็เลยกลายเป็นเรื่องบาดหมางกันมาเรื่อยมาหลายปีดีดัก
เสียก็
จากนั้นเธอเล่าต่อครับ
ของ
ครอบครัวเธอก็ถูกระรานมาตลอดครับครั้งแรกทำบุญขึ้นบ้านใหม่เอาทำบุญ
ใน
เป็นวันมงคลถูกปาขวดเข้ามาในบ้านเฟอร์ที่มันเป็นกระจกเนี่ยมันแตก โคมไฟหน้าบ้านถูกทุบ ยังไม่พอเธอเล่าต่อมีคนแกล้งมากดออดที่หน้าบ้านทุบกล้องวงจรปิดปาขวดโซดามาที่บ้านเนี่ยประมาณ 3-4 ขวดอุ๊ยขวดโซดานี่มันอัดแก๊สใช่ไหม
อืม
แต่เวลามันปามันระเบิดใช่ป่ะ
โป๊ะเลยอะ
มันโพเลยใช่ไหม ทิ้งขยะเข้ามาในบ้านแล้วก็มันมีกระป๋องที่มีผ้าอยู่ในกระป๋องแล้วก็มีน้ำมันจุดไฟปาเข้ามาในบ้านซึ่งครั้งนั้นเธอบอกว่าเธอเห็นนะ
อืม
เห็นว่านายกรเนี่ยเป็นคนทำเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยไปแจ้งความแต่ตำรวจบอกว่าหลักฐานมันไม่ชัดเจน
ค่ะ
เธอว่าอย่างนั้นระหว่างที่มีปัญหาครับ
อยากให้
กลายเป็นว่าฝั่งเธอและครอบครัวเนี่ยถูกแจ้งความดำเนินคดีไปแล้วกว่า10กว่าคดีภายใน2ปี
โอ้โฮ
ต่างคนต่างอยู่
6162น้องเอท่านผู้ชม
ค่ะ
คนโน้น
เธอขยายความต่อนะฮะ
ลูกสาวอ่ะ
พ่อโดนแจ้งความ3คดี
โทรศัพท์หนูเป็นอะไร
ลูกสาว2คดี
โทรศัพท์เสีย
ตัวเธอเองก็ไม่ใช่น้อยๆเยอะสุดเลย
ในขอ
โดนไป9หมายด้วยกัน
อืม
9คดีส่วนใหญ่เป็นข้อหาแจ้งความเท็จ
ใน
เพราะที่ไปแจ้งความหลักฐานไม่ชัดเจน ฝั่งโน้นที่บ้านอยู่ใกล้กันเขาก็เลยแจ้งความกลับ นอกจากนี้แล้วครับเธอบอกต่อในระหว่างที่กำลังไปแจ้งความนะครับที่บ้านเธอเนี่ยโดนปาขวดเข้ามาตอนอยู่บนโรงพัก
อยากให้ช่วย
นายกรเนี่ยก็เดิน
สงบ
มาโวยวายว่าเป็นลูกสารวัตรแล้วก็เดินเข้ามาข้างหลังพ่อของเธอพยายามจะตบหัวเธอเล่าอย่างนั้นแต่กลับกลายเป็นว่าพ่อเนี่ยถูกดำเนินคดีในข้อหาทำร้ายร่างกายเพราะว่าพ่อเนี่ยตกใจก็เลยสะบัดมือสะบัดแขนและไปโดนเขา เธอเล่าต่อนะครับจากการตรวจสอบนะครับว่าในกรมีพ่อเป็นตำรวจจริงหรือไม่เธอบอกอย่างนี้ครับบอกว่าเป็นสารวัตรจริงเป็นตำรวจจริงแล้วก็เป็นสารวัตรสอบในโรงพักที่ไปแจ้งความด้วยก่อนจะย้ายไปปฏิบัติหน้าที่ที่โรงพักอื่น
ต่างคนต่าง
ส่วนตัวเธอมองแบบนี้ครับเธอบอกว่าเธอรู้สึกไม่ได้รับความเป็นธรรม
ลูกสาวอ่ะ
โดนคุกคามและโดนคดีจนกระทั่งทุกวันนี้เครียดไม่มีเวลาทำมาหากินเป็นห่วงลูกสาวเพราะบางวันก็มีขยะโยนเข้ามาในบ้านอยากให้จบเร็วๆนะครับอยากให้ฝั่งนู้นหยุดพฤติกรรมข่มขู่คุกคามแบบนี้ให้ต่างฝ่ายต่างอยู่ฟังฝ่ายแรกดูครับเธออ้างว่าเธอเป็นผู้เสียหายฮะ
คืออยากให้เขาหยุดทำพฤติกรรมที่มาคุกคามเราอย่างเงี้ยขออยู่แบบ ปกติต่างคนต่างอยู่ อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ต้นไม้ที่เขามาปลูกขวางบ้านเราอยู่เนี่ยให้เอาออกเพราะเราต้องการเข้าออกบ้านเราก็เวลาทะเลาะกันเขาก็จะบอกว่าเขาเกลียด เขาก็จะมีแค่ประมาณนี้ค่ะเขาเกลียดเขาไม่อยากเห็นหน้าเขาเกลียด
เขาเป็นข้าราชการใหญ่โตแต่ว่าจะไม่มาคุยกับไพ่แบบเรา
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เอาละครับท่านผู้ชมครับด้านคุณกันจอมพลังนะครับก็ รับฟังปัญหาทั้งหมดดูคลิปดูหลักฐานอะไรต่างๆแล้วก็ มาสรุปกับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับบอกว่าเท่าที่จับใจความนะฟังกับน้องผู้หญิงคนนี้ครับก็คือปัญหาเรื่องคดีความแจ้งความกันไปแจ้งความกันมาเพราะฉะนั้นก็เลยประสานไปยังอธิบดีอัยการคุ้มครองสิทธิ์เพื่อมาคุยกันเรื่องคดีเนี่ยว่ามันจะจบลงยังไงจะลงเอยยังไงถ้าแจ้งความกันไปแจ้งความกันมาเนี่ยกี่คดีแล้วนะน้องเอเป็น10ใช่ไหม
เป็น10อ่ะ
กี่ปี
ตัวโอ้โหแค่คนเดียวก็เกือบ10แล้วอ่ะรวมทั้งครอบครัว20พอดี
แล้วกว่าจะจบกี่ปีมันยืดเยื้อใช่ไหมคุณกันบอกว่าจากการดูคลิปก็มีการพิพาทกันนะฮะ
ค่ะ
อิดแหนงแคลงใจกันมานานนะครับไม่มีใครมีความสุขหรอกแบบนี้นะครับถ้าคุยกันไม่ได้เนี่ยเอาละก็เดี๋ยวลองคุยกันก่อนถ้าคุยไม่ได้เดี๋ยวประสานไปทางผู้การจังหวัดนะฮะว่าจะมีการพูดคุยกันอย่างไรถ้าคุยกันไม่ได้จบลงไม่ได้ก็คงต้องดำเนินคดีกันหรือจะอะไรยังไงก็ว่ากันไปครับทั้งนี้คุณผู้ชมครับอันนี้คือเป็นข้อมูลฝ่ายเดียวนะเดี๋ยวรอข้อมูลของอีกฝ่ายหนึ่งเพื่อความเป็นธรรมนะครับเพื่อความเป็นธรรมเราไม่ได้ปักปำใครนะฮะเดี๋ยวรออีกฝ่ายออกมาชี้แจงด้วยครับ
ค่ะ แต่ว่าแอบเสียดายอะค่ะคือถ้าย้อนไปในอดีตเนี่ยเหมือนกับว่าทั้งสองครอบครัวเนี่ยรักใคร่กันดีช่วยเหลือกันดีแต่มันมีแค่จุดเปลี่ยนนิดเดียวเท่านั้นน่ะที่ทำให้เหมือนกับหมางใจกันถ้าเคลียร์กันได้จะได้กลับมาเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันจะได้มีความสุขด้วยกันทั้งคู่นะคะของเพื่อนบ้านแต่ว่าไม่ได้รั้วติดกันนะคะแต่ว่าอยู่กันคนละชั้นละกันเพราะว่าเป็นอพาร์ตเมนต์อีกฝั่งหนึ่งอยู่ชั้นล่างอีกฝ่ายนึงอยู่ชั้นบนสาวที่อยู่ชั้นล่างเขาเมาอะค่ะก็เลยเดินขึ้นไปที่ชั้นบนแล้วก็ไปเคาะประตูเรียกเพื่อนบ้านที่อยู่ชั้นบนของอพาร์ตเมนต์ของตัวเองให้ออกมาคุยด้วย
ครับ ครับ รู้จักกันเหรอ
ไม่รู้จักค่ะพอออกมาปุ๊บเนี่ยไปด่าเขาหยาบคายไปหาว่าเขาเป็นหมาแล้วก็ไปหาว่าฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งที่เป็นผู้หญิงเหมือนกันแอบแซบกับผัวฉันใช่ไหมแล้วก็โวยวายอยู่หน้าห้องเขาแบบนี้ดูคลิปนี้ค่ะ
เอ้า อ๋อ
บันไดมาบ้าลูกข่อยเป็นหมาจังสั่นสิ มึงยังกับผัว ฮะ กูสิบอกมึงไม่รู้ไว้นะ
รู้เรื่องอะไรวะเนี่ย
ถ้ากูเอามึงอยู่นี่มึงจมนะกูสิบอกให้
กูยอมจบ
มึงยอมเป็นบ่
ลุงกูมา
เอียงก็
ลุงกูมา ลุมทำไมอ่ะ หนูไม่ได้ไม่เรื่องอะไรแล้วหนูไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยอ่ะ
ทำไมอ่ะ เขาไม่ได้เกี่ยวอะไรกันกับมึงอ่ะแล้วมึงก็มาเคาะห้องบ้ากูเนี่ยแล้วมึงพูดมั่วซั่วเลยว่ากูรักผัวมึงชอบผัวมึงอย่างงู้นอย่างนี้
กูไปพูดตอนไหน
มึ
ฮะ
งขึ้นมาทำไมกินก็กินข้างล่างลง
มาเคาะห้องเนี่ยมาด่าว่านี่ราดน้ำลงไปใส่ห้องมันเมื่อวานนี้นี่ยังไม่ได้กลับห้องเลยนี่เพิ่งมาวันนี้บันไดมา
นี่ค่ะคุณผู้ชมคะฟังที่ใส่เสื้อสีฟ้าตามข่าวระบุว่าเป็นสาวที่อยู่ชั้นล่างค่ะคุณผู้ชมแล้วเธอเมาบุกมาเคาะห้องค่ะเพื่อนบ้านที่อยู่ชั้นบนแล้วลักษณะเหมือนกล่าวหากันว่าเมื่อวานเธอเอาน้ำมาสาดใส่ชั้นของฉันใช่ไหมห้องของฉันใช่ไหมเพราะว่าเหมือนห้องเขาตรงกันแบบนี้ค่ะแต่ว่าอยู่กันคนละชั้นแล้วปรากฏว่าเพจเจ๊ม้อยวีพลัสนะคะเขาเอาคลิปนี้มาแชร์กันต่อระบุข้อความว่าเมาแล้วก็ไปเคาะประตูห้องคนอื่นขนาดแม่มาตามแม่ร้องไห้ฟูมฟายยังไม่ยอมกลับเจ้าของหอเนี่ยบอกว่าให้ออกจากหอไปเลยแต่ว่านางก็ไม่ยอมออกแต่สุดท้ายท้ายสุดที่ยอมกลับก็เพราะว่าผัวมาตามแล้วมั้งเมื่อกี้ได้ยินเสียงผัวไหม
ได้ยิน
ออกมาเลยกลับมาเลย
สองเรื่องคือหนึ่งไปด่าเขาว่าเป็นหมา
ไปด่าเขาว่าคบชู้กับผัวตัวเองแอบแซบกับผัวตัวเอง
แล้วอย่างนี้อีกด้วย
แบบนี้ค่ะเขาก็เลยไม่ยอมนะคะคุณผู้ชมคะทีนี้ค่ะสำหรับเหตุการณ์นี้มีการท้าทายกันฝ่ายที่ท้าทายก็คือฝ่ายที่เมาแล้วขึ้นไปด่าเขาแล้วค่ะผู้หญิงเสื้อสีฟ้าคนนี้เธอท้าทายบอกว่าอีกฝ่ายเนี่ยรุมได้เลยฉันยอมที่จะจมบาทาของพวกเธอทุกคนก็งงฉันจะไปกระทืบเธอทำไมฉันจะไปรุมตบรุมตีเธอทำไมฉันไม่เคยมีเรื่องกันและขอแก้ต่างให้กับตัวเองด้วยนะที่มาหาว่าฉันน่ะสาดน้ำลงใส่บ้านของเธอไม่เป็นความจริงเพราะว่าฉันไม่อยู่บ้านมา 2-3 วันแล้วฉันจะสาดไปได้ยังไงเมื่อวานที่คุณกล่าวหาฉันแบบนี้สุดท้ายท้ายสุดนะคะชายคนหนึ่งซึ่งก็เป็นสามีของหญิงสาวคนนี้มาตามให้กลับบ้านบอกเป็นอะไรลงมาข้างล่างเลยตอนกินก็กินข้างล่างลงมาเดี๋ยวนี้และคลิปนี้ก็ถูกตัดไปตอนจังหวะที่สาวเมาหันไปมองสามีของตัวเองพอคลิปนี้ถูกแชร์ไปชาวเน็ตแสดงความคิดเห็นเยอะมากเลยค่ะบอกว่าฉันอยากจะดูแบบคลิปเต็มฉันอยากจะดูภาคต่อเหลือเกินอยากจะรู้ว่าผู้เสียหายมีการตอบโต้อย่างไรเอาฟังหน่อยค่ะ
กูบ่เคยรู้จักมึง แล้วกูเพิ่งจะกลับมาห้องมือนี้แล้วอยู่ๆมึงมาเคาะห้องกูว่ากูลาดน้ำมึงไปถึงห้องมึงได้จังไหน ฮะ ตั้งแต่มือที่มึงด่าลูกกูว่าลูกกูเป็นหมาแล้วนะ กูบ่รอดแถวมึงออกกระบุญซ้ำไหนแล้ว มา มึงขึ้นมา
จบด้วยคำว่ากูไม่เอาแขวมึงออกเนี่ยมันก็บุญแค่ไหนแล้วแขวก็คือฟัน
ก็คงเดือดอยู่เหมือนกันเพราะว่า
ก็ด่าจนกระทั่งอีกฝั่งหนึ่งที่ขึ้นมาหาเรื่องสำนึกผิดไม่ทันน่ะเพราะไม่ได้ยินเสียงคนที่ขึ้นมาหาเรื่องแล้วนะคะไม่ได้ยินเสียงของสาวเมาละได้ยินเสียงแต่ผู้เสียหายนี่แหละค่ะ
นี่ตกลงไม่มีการลงไม้ลงมือใช่ไหม
ไม่มีเพราะว่าเธอก็ยินยอมพร้อมใจลงไปเองค่ะพอคลิปนี้ถูกแชร์ไปนะคะหมายคนก็บอกว่าเอ้ยเขาเมาหรือว่าเขาป่วยกันแน่ขนาดตำรวจเนี่ยมาระงับเหตุเขายังไม่ยอมไปกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยเมาแล้วเป็นแบบนี้ควรอยู่แต่บ้านนะสาวอันนี้ก็เป็นคำแนะนำจากชาวเน็ตนะคะแล้วก็มีคนบอกว่านี่แหละค่ะเขาเรียกว่าเมาแล้วรั่วของจริงอยากจะรู้เหมือนกันตอนที่เธอหายเมาแล้วเธออายหรือเปล่าที่เธอไปทำอะไรแบบนี้มีการเข้ามาคอมเมนต์ด้วยเขาเมาแล้วเขาเป็นแบบนี้เป็นประจำค่ะมีหลายคนก็บอกว่าญาติต้องดูแลคนนะเจ้าของโพสต์ก็มาตอบแม่เขามาด้วยนะแม่เขามาตามลูกสาวเขากลับแล้วแม่ก็ร้องห่มร้องไห้ด้วยพอลูกไปหาเรื่องชาวบ้านเขาแบบนี้แต่เขาก็ไม่เชื่อฟังแม่ก็ด้วยความเมาอะค่ะคุณผู้ชมคะก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ส่างเมาแล้วหรือยังก็อดเป็นห่วงไม่ได้เหมือนกันถ้าส่างเมาแล้วไปขอโทษเพื่อนบ้านเนาะจะได้ไม่ต้องทะเลาะกันนะค่ะ
ครับ ครับ นะถ้าเมาแล้วเป็นแบบนี้ต้องฝากสามีดูแลอย่างใกล้ชิดนะ
ตอนเมื่อกี้เสียงก็เข้มอยู่นะ ตอนตามกลับบ้านเนี่ย
เรื่องราวของการฉกชิงวิ่งราวนะครับคุณป้าท่านนี้โอ้โหน้องเอใจเด็ดจริงๆอ่ะ
ค่ะ
ป้าบอกว่าโดนกระตุกทองไปแบบเนี้ยป้าไม่ยอมไปเกาะหน้าตรงตะกร้ามอเตอร์ไซค์อ่ะ
ค่ะ
มอเตอร์ไซค์ไอ้โจรมันก็บิดไปพยายามจะถีบป้าด้วยนะแต่ป้าแกใจแข็งแล้วไปกระตุกสร้อยคืนได้บางส่วนน่ะ
ค่ะ
ผมพูดอาจจะไม่เห็นภาพฟังป้าแกเล่าดีกว่าครับ
เออแล้วเขา
ไอ้เจ้านั้นเขาก็มายืนตรงนี้เขาก็เอาเงินมาให้ในมือใช่ไหม
กี่บาทคนร้าย
5 บาท
เออ
เหรียญบาท
เออ
ทีนี้เขาก็ ยื่นเงินมาเสร็จแล้วเขาก็ถอยมาตรงนี้มาใกล้เรา แล้วก็เอามือไอ้ข้างที่จับเงินให้เรานั่นแหละ ปัดผมอย่างนี้เลย มันก็กระชากไปเลยตีไหลด้วยนะตีไหลแป๊บหนึ่งก็ กระชากไปวิ่งไปเลยแล้วก็วิ่งตามมัน ไปจับไอ้กระเจงรถข้างหน้าดึงไว้ แล้วก็ลากไปมันไม่หลุดเนาะมือมันแน่นจับไว้แน่นแล้วมันไม่หลุด
คือลากป้าไป
นั่นแหละลากไปเลยนี่มันไม่หลุดมันก็เลยเอาขาถีบ
ตามรถไปเลย
ยันทั้งหน้าอกทั้งหัวเข่ามันยันให้หลุดน่ะมันก็ไม่หลุดดูหลายวันแล้วแหละ
นี่ป้าแกใจเด็ดจริงๆนะเนี่ย
ว่า
อายุ65แล้วนะป้าปัดหรือว่าป้าปัทมานะ
ค่ะ
นั่งคุยกัน
แกเปิดร้านขายของชำอยู่ไงแล้วแกบอกว่าไอ้หนุ่มคนนั้นเนี่ยอายุน่าจะสักประมาณยังหนุ่มอยู่เลยหนูเอ้ย
อืม
สักประมาณ30เศษๆขี่มอไซค์ฮอนด้าเวฟมาไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนบอกว่าป้า ขอซื้อบุหรี่หน่อย เอายังไงล่ะไอ้หนู ซื้อบุหรี่มวนหนึ่ง
โห
ใครจะขายมวนหนึ่ง
จ้าจะยื่นให้ตรงนี้
มวนหนึ่งต้องแกะซองใหม่ให้เลยนะ
ป้าก็บอกไม่ขายหรอกนะเป็น
นั่นแหละป้องกันแล้วเปิดแค่นี้แหละ
แกะแบ่งแบบนี้ขายเป็นซองบอกมันก็อ้อนวอนอยู่อย่างนั้นแหละป้าตังค์ไม่ค่อยมีนะ 5 บาทแล้วกันมวนหนึ่งอ่ะป้าแกก็บอกเอากระใจดีนะ
แต่ถ้า ดูคน ไม่ค่อยรู้จักก็จะยื่นให้ตรงนี้แต่เมื่อวานเกิดเหตุไม่รู้เป็นไงได้เดิน
เห็นว่ามันอยากมันเสี้ยนอ่ะมันอยากจะสูบบุหรี่แบบนี้ก็ขายให้ไปมวนหนึ่ง
ยึกยักยึกยักอยู่นะ ไม่ใช่ว่า
นะฮะ
ออกไปเลยนะ
ไอ้จังหวะที่ป้าปัดแกเดินไปเอาบุหรี่มาให้ที่หน้าร้านเนี่ยแกเล่าให้ฟัง
ยึกยักจะเข้าดีหรือออกให้ตรงนี้ดี
บอกไอ้หนุ่มคนนั้นนะมันเดินวนไปวนมาสักพักหนึ่งนะสันดานโจรออกเลยฮะเดินเข้ามาประชิดตัวเหมือนมาตบแกก่อนนะตบไหล่เบาๆก่อนเนี่ยแล้วก็กระตุกทองเลยอ่ะ ป้าแกบอกแบบนี้ครับมันวิ่งขึ้นรถนะที่สตาร์ทอยู่จะหนีเนี่ยป้าบอกป้าก็ไม่ยอมเห็นป้าแก่ๆแบบนี้ป้าสู้นะเห็นทางเปลี่ยวๆเห็นไหมเป็นต้นไม้ใบหญ้าแบบนี้มันคงจะเห็นทางสะดวกดีใช่ไหมมันจะไปแต่ป้าไม่ยอม ป้าปัดเล่าต่อนะฮะวิ่งตามไปทันไปเกาะตะแกรงหน้ารถนะฮะแล้วก็มันเนี่ยพยายามจะถีบป้านะครับป้าบอกป้าไม่ปล่อยหรอกนะก็โดนถูโดนไถลากไปกับพื้นนี่แหละป้าบอกป้าก็ไม่ปล่อย
ค่ะ
ป้าจะเอาทองคืนมาเนี่ยมันหลายตังค์นะปรากฏว่ามันถีบซ้ำอีกทีนึง ป้าบอกทันใดนั่นเองครับจังหวะนั้นนะมันมีจังหวะหนึ่งนะป้าบอกว่ามันเข้าใกล้มากเลยนี่บาดแผลนิดๆหน่อยๆถลอกปอกเปิก
ค่ะ
ป้าบอกไปคว้าที่คอมันได้นะแล้วก็ตกสร้อยคืนมาได้บางส่วนขาดไปป้าบอกป้าไม่ยอมหรอกแค้นนะฮะ กว่าจะได้ทองเส้นนี้มาเนี่ยต้องขายที่ดินนะฮะให้หลานแล้วก็มีเงินบ้างเนี่ยมาซื้อนี่ส่วนหนึ่ง
ใช้ได้
โอ
น้องเอ
ราคาเห้มือนกันเลย
ทองสวยเชีย
สวยเชียวแต่มันขาดไปซะแล้ว
ล่อตาล่อใจโจรไง
เราก็ถามว่าป้าไอ้เส้นใหญ่ๆแบบเนี้ย กี่บาทกันล่ะ
อืม
ถึง10 บาทไหมป้าบอกโอ้ยไม่ถึงหรอก2 บาทเท่านั้นเองแต่ป้าน่ะแค้นไม่ยอมให้มันไปง่ายๆหรอกไอ้โจรพวกเนี้ยและอีกอย่างป้าบอกว่าโอ้ป้าเนี่ยนับถือหลวงปู่สดวัดปากน้ำนะมีพระเลี่ยมทองหนักตั้ง50 ตังค์เบ็ดเสร็จทอง2 บาทกรอบทองเลี่ยมพระปาเข้าไป
หลวงพ่อปากน้ำ รีดใช้ได้ราคาเหมือนกัน
110,000 บาท นะฮะไม่รวมราคาพระของหลวงปู่นะอันนี้ทองอย่างเดียวนะ
อืม
ป้าปัดบอกว่าทุกวันนี้พยายามระวังตัวอยู่แล้วนะไม่ออกไปนอกร้านหรอกนะเวลาใส่ทองหยองแบบเนี้ยขายของก็จะลอดช่องตะแกรงที่ทำเอาไว้แต่ครั้งนี้ป้าบอกมาป้าประมาทจริงป้าพลาด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นป้าบอกว่าตำรวจ
นั่งคุยกัน
จับให้ได้นะ
ก็ด้วยความสงสารเขาด้วยแหละเพราะว่าตอนแรกอะคุณป้าเขาไม่ยอมขายบุหรี่แบบแบ่งขายซึ่งจริงๆแล้วเขาไม่ให้ขายอยู่แล้วยังอุตส่าห์ใจอ่อนนะสงสารนะยอมขายให้สุดท้ายมาทำกันได้
ครับ
แต่ว่าคนไทยเมืองไทยมันไม่ได้ไร้คนดีไปสักทีเดียวค่ะคนดีๆอยู่บนผืนแผ่นดินไทยมันยังมีอยู่นะคะคุณผู้ชมคะอย่างคลิปนี้ค่ะสองสาวค่ะคุณผู้ชมคะเป็นพี่น้องกันเนาะก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาที่ร้านขายโทรศัพท์มือถือค่ะหลังจากนั้นก็จอดมอเตอร์ไซค์ทั้งสองสาวก็ลงจากรถค่ะคนที่ผมประบ่าเนี่ยเป็นพี่สาวนะเห็นอะไรแวบๆอยู่ที่พื้นเหมือนทองคำเลยชี้ให้น้องสาวที่มัดผมอะค่ะเนี่ยน้องก้มไปเก็บว่ามันเป็นทองคำจริงๆหลังจากนั้นน้องเข้ามาในร้านขายโทรศัพท์มือถือ แล้วก็แจ้งกับเจ้าของร้านพี่หนูเก็บทองได้ช่วยประกาศตามหาเจ้าของทองหน่อยได้ไหมเห็นไหมคะเมืองไทยมันไม่ไร้คนดีค่ะคุณผู้ชมแล้วสุดท้ายก็ตามหาเจ้าของทองเส้นนี้ได้สำเร็จด้วยค่ะเห็นบอกว่าเป็นทองคำน้ำหนักถึง1 บาทด้วยกันคือเราก็อยากจะเจอเด็กดีทั้งสองคนแหมแต่น่าเสียดายไปเจอคนน้องคนเดียวค่ะก็คือน้องเอ๋ยน้องปนัดดาอายุ15 ปีค่ะน้องคนที่มัดผมหางม้าเมื่อสักครู่ค่ะซึ่งเป็นน้องสาวนะน้องเอ๋ยเนี่ยเรียนอยู่ชั้นม.3 โรงเรียนหนองพอกวิทยาลัยค่ะน้องเอ๋ยเป็นพลเมืองดีนะหน้าตาน่ารักด้วยบอกว่าพอหนูเก็บได้อะหนูก็ให้เจ้าของร้านมือถือช่วยประกาศตามหาทันทีเลยหนูไม่เคยคิดจะเก็บของของคนอื่นเอาไว้กับตัวเองเพราะหนูเข้าใจความรู้สึกของคนที่เขาเป็นเจ้าของเขาต้องเสียใจแล้วก็เสียดายที่ของเขาหายใช่ไหมคะถ้าวันหนึ่งตัวเองทำของหายไปบ้างและไม่มีคนเอามาคืนคงเสียใจน่าดูอะค่ะ
ครับ
ด้านเจ้าของสร้อยคอทองคำน้ำหนัก1 บาทที่ทำตกอยู่หน้าร้านเราก็ตามเจอนะคะชื่อว่าคุณเอค่ะคุณเอบอกว่าทองอะจังหวะนั้นน่ะมันคงจะร่วงจากคอพอดิบพอดีคือเธอก็มาที่ร้านขายโทรศัพท์มือถือเอามือถือมาติดฟิล์มที่ร้านโชคดีเหลือเกินที่เจอน้องเอ๋ยก็กอดกันแบบนี้ก็ชื่นชมกันนะคะ
น่ารักจัง
น่ารักน้องเอ๋ยก็แอบเขินนิดนึงคือบางคนเขารู้สึกว่าตัวเองทำดีมันเป็นเรื่องปกติไงแต่ว่าคนที่ถูกกระทำ ดีใส่อ่ะมันเป็นเรื่องที่เราซาบซึ้งเขาก็ได้เหมือนกับกัลยาณมิตรเนาะที่ดีต่อกันอีกหนึ่งคนค่ะตอนที่คุณเอ๋เนี่ยไปเจอกับน้องเอ๋ยเขาก็มอบต่างหูให้ด้วยนะเป็นต่างหูทองคำแล้วก็เงินสินน้ำใจ 2,000 บาทเพื่อเป็นขวัญแล้วก็กำลังใจให้กับน้องเอ๋ยแต่จริงๆน้องเอ๋ยคงไม่ได้อยากได้เงินหรอกค่ะแต่ว่านี่ก็เป็นสินน้ำใจที่ทางด้านของคนที่เป็นเจ้าของสร้อยทองอ่ะอยากจะมอบให้เนาะ
ครับ นะ ทางร้านก็น่ารักนะ
น่ารักก็ประกาศตามหาให้อ่ะเนาะ
ช่วยกัน ชื่อร้านนี่ผมชอบด้วยนะ
ชื่อร้านว่า
เจ้าของร้านก็นิสัยดีด้วยไปอุดหนุนกันได้ชื่อร้าน Godzilla Phone <laughs> น่ารักทั้งคู่เลยนะครับ
น่ารักหมดเลยค่ะ
มาที่สถานการณ์น้ำท่วมกันดีกว่านะครับเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์นั้นชาวบ้านแล้วก็ประชาชนคนไทยเดือดร้อนกันจริงๆหลายจังหวัดและหลายพื้นที่ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ทางช่อง8ของเรา เรียนเชิญคุณผู้ชมเลยนะครับมาเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยผ่านทางช่อง8ปันน้ำใจเพราะคนไทยไม่เคยทิ้งกันแคปหน้าจอไว้เลยนะครับคุณผู้ชมครับนะบัญชีช่อง8ปันน้ำใจธนาคารกรุงเทพสาขาถนนดินแดงบัญชีกระแสรายวันนะครับเลขที่ 128-3-08929-8 นะครับ แล้วก็คุณผู้ชมสามารถติดต่อที่จะมาบริจาคข้าวของสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นได้นะครับที่สถานีโทรทัศน์ช่อง 8 อาคาร RS Group Tower B ชั้น 3 ถนนประเสริฐมนูกิจแขวงเสนานิคมเขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร ช่วยกันนะครับเพราะว่าหลากหลายพื้นที่ท่านผู้ชมตอนนี้น่าเป็นห่วงจริงๆอย่างคลิปแรกเนี่ยที่จะพาคุณผู้ชมไปดูครับสถานการณ์ทางภาคเหนือหลายคนบอกว่าน่าจะลดลงแล้วนะแต่ในบางพื้นที่ในบางจังหวัดเนี่ยน้ำยังไม่ลดเลยพื้นที่แรกให้ดูที่จังหวัดลำปางเชิญชมครับ
จะขึ้นขอบนี่แล้วครับ โหวันนี้น้ำมันหนักกว่าทุกครั้งเลยนะครับ ท่วมฝั่งนู้นไปแล้วเรียบร้อย โอ้จะขึ้นขอบนี่แล้วครับพี่น้อย โอ้ ตายตายครับมาอย่างนี้นี่หนัก หนักจริงนะครับ ถนนไม่เหลือแล้วนะฮะ ถนนตรงนู้นนี่ขาดเข้าไปแล้วนะฮะ โอ้เข้าไปในบ้านเขาแล้วฮะ
ท่านผู้ชมครับอำเภองาวนะฮะที่ลำปาง ทั้งฝนตกหนักน้ำป่าเข้ามาด้วยน้ำเป็นสีแดงอย่างนี้เลยเห็นไหมครับ นะเพราะฉะนั้นตอนนี้ ถนนหนทางต่างๆในบางจุดเนี่ยมันสัญจรไปมาไม่ได้นะครับบ้านเรือนชาวบ้านที่อยู่แถวๆริมแม่น้ำนั้นตอนนี้ 12 หมู่บ้านใน 6 ตำบลนะฮะน้ำสูงนะแต่ละจุดไม่เท่ากันบางจุดนะครับที่มันเอ่อล้นขึ้นมาจากแม่น้ำเนี่ยสูงขึ้นมาประมาณฟุตหนึ่งไป จนถึงประมาณสักเมตรหนึ่ง ชาวบ้านครับที่อำเภองาวที่จังหวัดลำปางเขาก็กังวลนะครับคุณผู้ชมดูฟ้าสิฮะครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนี่ยคือเขาก็กังวลกันว่าตอนนี้สถานการณ์มันเป็นธงสีแดงแล้วอะถ้าเกิดว่ามันมีซ้ำมาอีกน้ำตกฝนตกลงมาอีกมาซ้ำเติมมวลน้ำเพิ่มขึ้นมาอีกเนี่ยอันนี้ถือว่าอันตรายนะครับล่าสุดพื้นที่อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนนะครับน้ำป่าหลาก นี่ฮะ เห็นไหมครับ ฝนตกหนักต่อเนื่องหลายชั่วโมงครับน้ำทะลักนะฮะเข้าท่วมบ้านเรือนชาวบ้านที่อาศัยอยู่ที่ลุ่มใกล้ลำห้วย เสียหายหลายหมู่บ้าน ถนนหนทางเห็นไหมครับเนี่ย แบบนี้ครับนี่บ้านคน แล้วก็เห็นบอกว่านอกจาก ประชาชนจะเดือดร้อนแล้วเนี่ย สัตว์ต่างๆก็เดือดร้อนไปด้วย หมูฮะ หมูที่ชาวบ้านเขาเลี้ยงไว้นะครับมันก็ไปตามกระแสน้ำเนี่ยเห็นบอกว่าหลายสิบตัวน่าเวทนาจริงๆถนนหนทางเป็นตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะฮะ มันขาด สัญจรไปมาไม่ได้ ส่วนพื้นที่การเกษตรนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนาข้าวนะครับเสียหายเนี่ยนับร้อยร้อยไร่นะครับ แล้วก็นอกจากเสียหายไปแล้วเนี่ยมันยังเอาพวกตะกอนก้อนหินอิฐกรวดดินทรายอะไรต่างๆนานามาเรียกได้ว่าที่นาตอนนี้กลายเป็นขี้เลนไปแล้ว ลองฟังกันดูฮะชาวบ้านร้องไห้ครับ
พวกเจ้านั่งอยู่ซื่อๆพวกเจ้าว่าได้เมียได้ล่าคือข่อยยักเม็ดก็ออกมาเบิ่งข่อยเนี่ยเป็นหยังจังมาทิมถวยทิมว่างแท้พวกเจ้านั่งอยู่สบายห้องแอร์กันเฮาไปหากะเว้าน้ำแน่เจ้าหน้าตาดำๆพวกเจ้าใจสยกแต่ไรใส่ข่อยหลาย ขวากลับยังบ้านนายไก่สวนกองสลากผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นให้ออกมาดูแลฉันเด้อค่ะฉันเดือดร้อนนี้หลี ฉันไม่ได้เดือดร้อนนี้เล่นแล้ว
โอ้ยน่าเห็นใจเหลือเกินค่ะนี่เป็นชาวนาของจังหวัดขอนแก่นค่ะยืนยกมือไหว้ท่วมหัวน้ำตาอาบหน้าเลยนะคะคุณผู้ชมคะแล้วก็อยากจะวิงวอนขอให้ภาครัฐช่วยเหลือด่วนเลยเพราะว่าน้ำป่ามันซัดมาจนกระทั่งผืนนาของเธอเนี่ยนะจมอยู่ใต้น้ำเสียหายหนักค่ะ
เหตุผลมันก็มาจากโคกไง มาซอยฉันเนี่ยฉันบ่มีความ
ส่วนคลิปนี้นะคะคุณผู้ชมคะผู้ที่อยู่ในคลิปก็คือทางด้านของนางสุริยาค่ะบอกว่าตอนนี้น้ำเนี่ยได้จมผืนนามา2 เดือนแล้วลำบากเหลือเกินหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือด่วนค่ะ
แล้วก็มีอีกหนึ่งคลิปนะครับน้ำป่าหลากน่ากลัวมากไปดูนาทีเอาชีวิตรอดของครอบครัวหนึ่งที่จังหวัดเชียงรายครับไปดูคลิปครับ
ขึ้นมาเนี่ยโอ้โหเรื่องเนาะ ใจขึ้นนี่เพียตัวจะขึ้นไง ขึ้นมาขึ้นมานิ่มมันจะยุบแล้วเนี่ย นิ่ม ขึ้นมาก่อน คนละ
นี่ครับลุงป้าบอกให้ขึ้นมาบนหลังคาเลย
ขึ้นมาขึ้นมา
ถ้ามันถึงหลังคาก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วที่อำเภอเทิงนะครับแม่น้ำอิงสายหลักตอนนี้มันขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับเห็นบอกว่าหนักสุดในรอบ 20 ปีส่วนที่แม่ริมนะครับก็อ่วมไม่แพ้กันคุณผู้ชมที่เชียงใหม่นะครับน้ำในคลองหลักและคลองสาขาก็เป็นตามสภาพที่คุณผู้ชมเห็นฝนยังตกลงมาเติมอย่างต่อเนื่องนะครับน้ำป่าหลากเข้ามา ทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้ สะดุดหมดเลยฮะเสียหายหลายจุดมากแล้วก็อีกหนึ่งที่นะครับคุณผู้ชมจากภาคเหนือมาที่ภาคกลางนะครับซึ่งเป็นแอ่งกระทะ เห็นไหมฮะจะถึงอกอยู่แล้วครับที่ บางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตำบลวัดตะกู น้ำท่วมเห็นไหมครับเนี่ย สูงเมตรเศษ ส่งกำลังใจไปจริงๆนะครับพี่น้องทุกคนที่เดือดร้อนตอนนี้เราเปิดรับบริจาคและหลายภาคส่วนก็เปิดรับบริจาคในการช่วยเหลือนะ
ค่ะแล้วก็ ค่ะแล้วก็เป็นคลิปส่วนใหญ่ชาวบ้านก็ถ่ายความยากลำบากของตัวเองนะคะมาให้ได้สังคมได้รับรู้กันแล้วค่ะ
ครับ